สวัสดีครับ กว่างชนล้านนาครับ วิถีไทย วิถีชนบทนะครับ อันนี้เป็นแหมชุดนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมไปเอาต่างชาติมาลงนะครับเนาะ ที่ฟาร์มก่ำลังขึ้นเลยนะครับ แมงชุดนี้นะครับ ชุดนี้มีต่างชาติ ชุดหมู่นี้นะครับ ไซส์อยู่ตี้ 293031 นะครับ ยาวถึง 7 เซน 8 7 เซน 9 ถึง 8 เซนก็มีนะครับ แมงวันนี้ตี้ผมเอาลง อันนี้จะเป๋นกองทัพอินโดนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ตี้จะเอาลงหื้อลูกค้าได้เล่นนะครับเนาะ สำหรับลูกค้าในสายกิจกรรมนะครับนะ ในสายกิจกรรมนะครับ ผมบอกว่าท่านมาหาผมนะครับ ผมมีของดีหื้อท่านได้เล่น แล้วสายนี้เป๋นสายดีนะครับ เป๋นสายแชมป์ทั้งนั้นนะครับ นะครับ เป๋นสายแชมป์ทั้งนั้นนะครับ ตี้เอามาแบ่งปันนะครับ แล้วนะครับ มีไซส์มาตรฐาน คือไซส์ในกิจกรรมจนถึงโอเพ่นนะครับ ของตี้ผมเอาลง ณ วันนี้นะครับเนาะ แล้วก็หลายๆ ท่านเนี่ย ผมยังไม่ได้บอกลูกค้าหลายๆ ท่านเนี่ย ว่าวันนี้ผมเอาแมงลงนะครับ แล้วก็ฝนมันตกตวยเนาะนะครับ อินโดนี่ผมมีประมาณ 40-50 กว่าจีวิตเนอะนะครับ ตี้มาแบ่งปันนะครับ แล้วก็ไซส์นี่ตั้งแต่ไซส์กิจกรรมจนถึงโอเพ่นนะครับเนาะ โอเพ่นเลยนะครับ แล้วก็มาตังเพนะครับ มาตังเพนี่จะเป๋นแมงไทยละนะครับ เป๋นกว่างไทยละนะครับ อ่ะ นี่คือเป๋นกว่างตี้ใหม่วันนี้นะครับเนาะ มีไทยนะครับเนาะ ราคาก็เหมือนเดิมนะครับ หน้าร้านนะครับ มีตั้งแต่ราคา 250 บาทขึ้นไปนะครับเนาะ จนถึงราคาเรทลงมา 100 บาทนะครับ ราคา 100 นะครับเนาะ 150 นะครับ 200 250 นะครับเนาะ ไซส์อยู่ประมาณ 25 ขึ้นนะครับ 25 26 27 28 นะครับ ยาวก็อยู่ตั้งแต่ 6 นะครับ 6 61 62 63 จนถึง 68 นะครับ 69 ก็มีนะครับ แมงตี้ผมจะเอาลงแบ่งปันหื้อลูกค้าวันนี้นะครับ ก็มีหลายทรงหลายแบบอย่างอี้นะครับ นะครับ แบ่งปันหื้อลูกค้าได้เล่นนะครับเนาะ อ๋อ เยอะ เยอะนะครับ ช่วงนี้
ครับ
ช่วงนี้นะครับ อันนี้ไทยแลนด์ นี่ไทยแลนด์อย่างอี้นะครับ แน่นๆ เนอะนะครับ ไทยแลนด์นะครับ ไทยแลนด์ โอ้ ตั๋วนี้งามนะครับ ตั๋วนี้งาม โอ้ อย่างอันนี้ อันนี้มีก้าแมงดำเฮ้ย อันนี้ชอบแมงดำเฮ้ย นะครับ อย่างอี้นะครับ <laughs> วันนั้นผมก็ส่งลูกค้านะ แมงดำนะ ลูกค้าไปหนีบแป๊ สามสี่หัวละ คือโจนกิ๋นสตางค์เนอะนะครับเนาะ โจนในสนามเนาะ โจนกิ๋นสตางค์ว่าอั้นบ่ดีนะครับเนาะ <laughs> โจนในสนามนะครับ นี่ ไหลมาผ่อของอินโดเนอะ ไหลมาดูอินโดผมเนอะนะครับ โอ้โห วันนี้นะ นะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าท่านพลาดนี่ โอ้โห นักแกนะครับ แมงนี้นะครับเนอะ พอเนาะ แมงอินโดเนี่ย นี่อีนะครับเนอะ นะครับ แมงอินโดนะครับเนอะ นะครับ เนี่ยครับ มาหาผมเนี่ย พบรับรองครับได้เล่นนะครับเนอะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ <laughs> วันพูกเจอกั๋น วันนี้ถ่ายคร่าวๆ หื้อดูนะครับ ถ่ายคร่าวๆ หื้อดูบ่ได้นะครับ ว่ามีตั้งแต่ไซส์ทำ ไซส์กิจกรรมเนาะ จ๋นเถิงไซส์โอเพ่นนะครับเนอะ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายนี่เหมือนกั๋นเนาะ อันนี้มันงามล้ำเลยเนี่ย เนี่ย มันเป๋นไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห ผ่อเนี่ย เอ้ย โอ้โห เนี่ย นี่ให้คิดถึงแต๊ๆ เลยนี่นะเนาะ อ่ะ โอเคครับ